Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะไปเล่น Murder Mystery อีกแล้วนะ ไปกันเลย มาแล้วนะคะ มารอลุ้นกันนะคะ พี่ขวัญจะได้เป็นฆาตกรหรือไม่นะคะ ฆาตกรเถอะ อืมเหอ innocent เนาะอย่าเป็นฆาตกรนะด่านนี้ฆาตกรมันจะมันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือแบบมันจะไม่รู้ว่าใครเป็นนะ เพราะบางบางทีแบบบางคนก็อาจจะแบบตกลงไปตายก็เป็นได้ <laughs> อุ้ย อันนี้ฆาตกรฆ่าหรือคนตกลงไปตายเนี่ย ไม่น่ากลัวมาก แสดงว่าไม่ใช่แถวนี้นะคะเฮ้ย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 เหลือสิบคนแล้ว ตอนนี้เหลือสิบคนแล้ว ขอหลบตรงนี้ก่อนได้ปะ รู้สึกแบบฆาตกรน่ากลัวมากอะ เป็นสายซุ่มเงียบดีกว่านะคะ เอ้ย ขอหลบอยู่ในนี้สักพักหนึ่งก่อนนะ ไม่กล้าออกไปนะคะ น่ากลัว เอ้ย มีคนตายต่อปะ ยังเลยนะคะ สิบอยู่ โอเค เฮ้ย เหลือเก้าแล้ว อุ๊ย เหลือแปดแล้ว ใครเป็นอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนนี้เป็นปะเนี่ย เอ๊ะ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 น่ากลัวมากอะ โอเค ขอเก็บทองให้ได้ธนูก่อนนะคะ No it's not <laughs> มีคนบอกคนนี้เป็นนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า คนไหน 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 โอเค ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งทองเท่านั้นนะคะ พี่ขวัญจะได้ธนูแล้ว อีกหนึ่งทอง อีกหนึ่งทอง โอเค เราได้ธนูมาแล้ว เข้ามาสิ โดนยิงตายแน่ บอกเลย <laughs> จะหลบอยู่ในนี้นะคะ จะไม่ออกไปนะคะ น่ากลัว นี่ เราจะยังไม่โชว์ ไม่โชว์ดีกว่า ไม่ดี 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 อยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรุงยาแป๊บ นี่ปรุงยาก่อน โอเค เป็นยาอะไรก็ไม่รู้นะคะ กินแป๊บ ชื่อดึบ โอ้โห เป็นยาสโล <laughs> โอ้ my gosh อุ้ย ตายอีกแล้วเหลือหกคนแล้ว ห้าคนแล้ว สวยแล้วสวยแล้วคนไหนเป็น เฮ้ย คนนี้ยังอยู่อยู่เลยนะ คนนี้อาจจะเป็นก็ได้นะ เอ๊ะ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 เหลือสี่คนแล้วนะคะ อู้ใครตาย โอเค พี่ขวัญว่าใช่แล้วแหละ น่าจะเป็นคนที่ชื่อ แซด คิว ที เอ นั่นแหละ อุ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต้องใช่แน่นอนค่ะ มันต้องใช่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ต้องฆ่าให้ได้นะ เราจะเป็นฮีโร่ของทุกคน ถ้าเราฆ่าได้ <laughs> ถ้าเราฆ่าได้เราจะเป็นฮีโร่ของทุกคนนะคะ ขอจำหน้าแป๊บหนึ่ง เอ่อ skin มีขาวๆ ผมสีน้ำตาล เทาๆ โอเค โอเค กับอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ มา บอกเลยว่าถ้าเข้ามานี่โดนยิงแน่นอน โอ้ย เหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบสองนะคะ เอาแล้วถ้าฆาตกรฆ่าไม่หมดเราก็ชนะอยู่ดีนะ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงคนวิ่งมาแล้ว ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่า ว้า <laughs> อีกหกสิบวินะคะ โอเคเหลืออีกสองคน innocent ตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่นะ มามาถ้ามาปุ๊บหัวแตกแน่นอน <laughs> ไม่รู้จะยิงทันหรือเปล่านะ อ่าตื่นเต้นน่ะ เรารออยู่นะเนี่ยสี่สิบสาม สี่สิบสองวิแล้วค่ะ เอาสิเอาสิแกจะฆ่าพวกฉันได้หรือไม่ เอ๊ะหลบตรงนี้ก่อนดีกว่า ตาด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 าตาอีกสามสิบสองวิ อ๋อเหลือเราคนเดียวเหรอ อ๋อยังยังยังเหลือสองคน อุ้ยน่ากลัว <laughs> น่ากลัวมาก เฮ้ยจะมายัง เฮ้ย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 อีกสิบสี่วิค่ะเราจะรอด อ้าวยิงไม่โดน <laughs> โดนฟันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอยู่ไหน อีกหนึ่งคนอยู่ไหนอะ เอ้ยชนะโหคนนี้ทำให้เราชนะนะคะตบมือให้เลย <laughs> เมื่อกี้คือยิงไม่โดนอ่ะ <laughs> โคตรแย่อะมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอบนี้ขอเป็นได้ปะ <laughs> ชอบด่านนี้ชอบด่านนี้ขอเป็นเอ้ยได้เป็นจริงด้วยโอ้โหสมพรปากจริงนะคะจะฆ่ายังไงให้เนียนๆดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บทองเนียนๆดูดีกว่านะคะ นี่เรามีทองนะเราเก็บทองเราเป็นสายเก็บทองไง เอ้ยเราจะต้องเนียนๆนะคะทำยังไงดีให้เนียนๆอ่ะคนนี้ใช่ป่ะที่ชนะครั้งที่แล้วใช่ป่ะ เออใช่ใช่ใช่เอ้ามีคนยิงกันตายเหรอ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเราเป็นฆาตกรเรายังไม่ได้ออกโรงเลย I'm hacker คืออะไร คืออะไร I'm hacker งงมาก เอ้าเก็บทองไม่ได้อีกโอ้ย ชีวิตมันเศร้าจริงๆนะคะ โอเคเราต้องหาเหยื่อก่อน ต้องหาเหยื่อสักคนหนึ่ง เอ้ยแย่งทองเราหมดเลยอ่ะ Who is murder <laughs> I mean murderer <laughs> Oh my gosh เอ้ย นายเก็บทองเราไปทำไมอ่ะ นายแย่งเก็บทองเราไปอ่ะ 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 <laughs> โอเคตายไปสองคนแล้วนะคะ เฮ้ยแต่พี่ขวัญว่าน่าจะมีคนรู้นะ โหพี่ขวัญฆ่าซะแบบนี้นะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราไปกลางบ้างดีกว่านะคะ เราจะต้องไปฆ่าตรงกลาง อะเดะ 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 อะเดะวันนี้เขาเป็นนายอำเภอปะเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ว่า <laughs> ยิงไม่โดนแน่เลยโอเคโอเค thank you thank you thank you double kill เราว่าต้องมีคนมาแอบแถวนี้แน่ๆเลย มีคนมาแอบแถวนี้ปะเนี่ย เอออีหนู อีหนูมาทำอะไรตรงนี้ อีหนูมาทำยืนทำไมตรงนี้ <laughs> หนูคิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยมีคนนั่งรถไฟหนีนะคะ มีคนนั่งรถไฟหนีเหรอ เอ้ยอีกห้าคนเหลืออีกแค่ห้าคนเท่านั้น อีกแค่ห้าคนแหนเนียนเนียนเนียน <laughs> นั่งไว้ด้วยดิ <laughs> ฆาตกรก็นั่งได้นะเว้ย โอเคค่ะตอนนี้เรานั่งรถไฟตามไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าเราจะตามทันหรือไม่ เราต้องไปดูเราต้องไปดู ทุกคนตายหมดยังอ่ะโอเคโอเคเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้นโอเคเราจะไปตามเขานะคะ เราจะไปตามเขากัน เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปไหนแล้ว เห็นอยู่แวบๆตรงนี้ โอเคเจอแล้ว <laughs> เออโอ๊ยไม่โดน ไม่โดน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  เออนี่แน่ โห ซิกแซกอะไรขนาดนั้น เหลืออีกสามคน สามคนอยู่ไหนอะ สามคนอยู่ไหน สามคนอยู่ไหนสามคนอยู่ไหน โอ๊ะอุ้ยตกใจ อ๋อมันดูคนได้เหรอหรือว่าไง มันบอกทิศทางคนได้ใช่ไหม พี่ขวัญไม่รู้ว่ามันดูยังไงอะโอ๊ย no <laughs> โหดอ่ะยิงเราเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะมาแล้วด่านนี้อ้าว ได้เป็น murder อีกแล้วอ่ะ <laughs> ติดกันสองตานะคะ โอเคเก็บทองก่อน ด่านนี้หรอ เฮ้ยด่านนี้มันมีที่แอบเยอะเหมือนกันนะ มันก็กว้างอยู่นะคะต้องดูดีๆนะคะ โอเคคนนี้ เอ เอฟ เค ใช่ปะ ฆ่าไปดิโอเค ไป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 เราต้องไปหาคนอื่นฆ่าต่อนะคะ ตรงนี้มีคนแอบปะเนี่ย สตีฟสตีฟทำไรลูกสตีฟทำไรลูกเฮ้อ ทำไรลูกทำไรลูกเฮ้อ <laughs> อันนี้ยืนทำไรคะ <laughs> โอ้ my god จะวิ่งตามทันไหมเนี่ย วิ่งตามทันไหมเนี่ย วิ่งตามทันไหมเนี่ย ลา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 เราไม่ใช่นะเราไม่ใช่นะเราไม่ใช่นะเราก็แค่มาวิ่งออกกำลังกายเฉยเฉยเราแค่มาวิ่งออกกำลังกายเฉยเฉย <laughs> จริงๆนะเราแค่มาวิ่งออกกำลังกายนะ <laughs> วู้ วู้ฮู้ triple kill วู้ฮู้แถวนี้มีคนไหมเนี่ยฮะ เออ ทำอะไรตรงนี้เราฮะ โห เมื่อกี้เมื่อกี้เหลืออีกเจ็ดคนน่ะ เหลืออีกตั้งเจ็ดคนนะคะ ไปไหนกันหมดอะคนน่ะ ตรงนี้มีคุณลุงเล่นเปียโนอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแล้วหัวเขียวๆ หัวเขียวๆ หัวเขียวเขียว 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 <laughs> โอเค โอเค ฆ่าเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเรียบร้อยแล้ว คนนี้ทำอะไรอ่ะ เหมือนมันกระตุกกระตุกนิดนึงนะ พี่ขวัญงงเกมไหมคะ พี่ขวัญมากตอนนี้ว่าทำไมมันถึงได้กระตุกแบบนี้นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เหลืออีกสี่คนเท่านั้นนะคะ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ต้องขึ้นไปดูก่อน อุ้ยอยู่ตรงนี้กันหมดเลย อยู่ตรงนี้กันหมดเลย เฮ้ยเขามีธนูแล้วอ่ะ <laughs> เขามีธนูแล้วอ่ะ คือแบบถ้าเขายิงเราคือเราจบอ่ะ คือเราตายอ่ะ จริงๆ เขามีธนูกันหมดแล้วอ่ะ <laughs> เราต้องแบบเป็นพวก เราต้องเนียน เราต้องเนียนว่าเราก็มีธนูนะ เราก็มีธนูเหมือนกัน เราก็มี <laughs> เนียนไม่ได้รู้อย่างงี้แบบน่าจะเอาไปฟันหมดเลย โห แล้วอยู่กันตั้งสามคนขนาดนี้ <laughs> ใครจะไปฟันได้เรา มาแล้วด่าน Hypixel World อีกแล้ว จะได้เป็นไหมเนี่ย อ้าว เป็น Innocent ค่ะ Innocent หนอ ตรงนี้ก็ที่แอบเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ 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 ต้องหาทองก่อนอะ <laughs> ถ้าได้ทองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย อะ ตรงนี้มันไม่มีทองนี่นา พี่ขวัญจะเดินเข้ามาทำไมเนี่ย โอเค ทองอยู่ไหนหมดคะ หนูขอทองหน่อยค่ะ Murder is ทุกทุก <laughs> ทุกทุก ทุกทุกคือหมีน้อย <laughs> มีคนบอก shut up <laughs> shut up baby shut up อุ๊ย มีคนโดนฆ่าค่ะ มีคนโดนฆ่า มีคนโดนฆ่า สรุปใครเป็นน่ะ เฮ้ย มี goodbye ตรงนี้ละ Goodbye my friend โอ้ยโยโยโย อยากไปนั่งชิงช้าสวรรค์จัง เฮ้ย ตุกตุกเป็นปะเนี่ย เอ้ยแต่ไม่น่าใช่นะ น่าจะแบบมีคนเกรียนอะไอคนพิมพ์เป็นเองหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ตุกอ้าว ไม่ใช่ค่ะ โหเดี๋ยวนะ มือไวมาก เดี๋ยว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  โหโคตรโหดอ่ะ โหดจริงโหเฮ้ยระวังระวังหนุ่มเสื้อฟ้า เอือ <laughs> ตายแป๊บตุ๊ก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 นายจะโดนแล้วตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กนายจะโดนฆ่าแล้วเฮ้ยตุ๊ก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 หลบ หลบตุ๊กตุ๊กระวังตุ๊กตุ๊กเออตุ๊กตุ๊กจะตายไหมเออตุ๊กตุ๊กตายค่ะเฮ้ยเฮ้ยใครมีธนูตอนนี้โอ้โห โอ้ my gosh อย่างโหดมาก จังหวะนี้ใครมีธนูหรือเปล่าโอเค โหยยิงแม่นมากอ่ะสุดยอดลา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 โอ้โหเป็น innocent นะ เขาก็อยากเป็นฆาตกรน่ะทำไมต้องให้เขาเป็นแค่ innocent ก็ไม่รู้ ด่านนี้มันก็ดูฆาตกรยากอะอยากเล่นด่านนี้ <laughs> โอเคเราแย่งเขาเก็บทองเรียบร้อยแล้วนะเราขอโทษอะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ทองเหมือนกันนะอุ้ย อืม ใครเป็นก็ไม่รู้อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคนตกลงไปเองหรือว่ายังไงนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฆาตกรหรือเปล่า ชุบ ชุบ โอ้โหโอเค ไหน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 ใครเป็น ใครเป็นบอกพี่ทีสิ ใครเป็นบอกพี่มา <laughs> พี่ยังไม่เห็นเลยนะคะ แต่บอกได้เลยว่าอุ๊ย เห็นแล้วไอ้เขียวเป็น ไอ้เขียวเป็น เราไม่มีธนูอ่ะ เราจะทำยังไงดี ห้ามวิ่งสวนกับไอ้เขียวเด็ดขาดนะคะไม่งั้นตายแน่นอนโอ้ชนะค่ะวู้ ชนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ฆาตกรนะฆาตกรนะอยากเป็นฆาตกรน่ะฆาตกรฆาตกร โอ้ย เป็น innocent นะคะไม่ได้เป็นฆาตกรเลยอ่ะ ไม่ได้เป็นฆาตกรมาหลายตาแล้วนะ อยากจะเป็นฆาตกรบ้างจังเลย โอเคเราเป็น innocent นะคะก็คงจะต้องทำได้อย่างเดียวคือการวิ่งเก็บทองนะคะ เก็บทองต่อไปนะคะเอ้ยทองอยู่ในนี้ ฉันได้ทองแล้วอุ้ย ฉันได้ยินเสียงอะไรตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับอยู่แถวนี้คนนี้เป็นปะเนี่ยเฮ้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 ย ทำไมแบบฆ่ารัวๆมาก Jump in the portal อ้าว ชัดเจน คนนี้เป็นแน่เลยอะ ชวิตมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเป็นหรือเปล่าอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนตายเยอะมากอ่ะ คนตายเยอะมากอ่ะ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวจริงๆเลยนี่ โอเค โอเค ตอนนี้เรายังรอดอยู่นะคะ แต่ว่าต้องหาทองอีกอ่ะ โอ๊ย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 ธนูตกแล้ว ใครเป็นฆาตกรวะ ใครเป็นฆาตกรวะ ธนูตกแล้วอ่ะ เอ้ย คนนี้เป็นแน่เลยอ่ะ นั่นไง ชัดเจน โอ้ย รู้แล้ว ไม่ใช่เรา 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 ไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เรานะ <laughs> อย่ายิงมั่วนะ เดี๋ยวเราตาย เรารู้แล้ว ไอ้คนเสื้อไฟไฟนะคะ คนไหนว่าเสื้อไฟไฟ ไม่แน่ใจว่าทีโม่หรือเปล่า เอ้ย ใช่ไหมนะ คนเสื้อไฟอ่ะ คนที่เป็นเสื้อลายไฟไฟหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ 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 ธนูมันอยู่ตรงนี้ อะ อะ โอเค โอเค มีคนเก็บธนูไปแล้ว ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย ไม่ใช่เรา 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 คนนั้นนั่นแหละ คนนั้น That guy คนนั้น คนนั้น ไม่ใช่เรา <laughs> เดี๋ยวยิงฉันตายเงิบเลย เอา เอาแล้วไง เอาแล้วไง คนเมื่อกี้ ไม่ใช่เรา เอา เอา โอ้ยเนียน หูเสื้อมันเหมือนกันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเนียนน่ะ เสื้อมันเหมือนกันน่ะ โห อ๋อ คนนี้เสื้อส้มนี่คะ ลายแบบ โห เล่นเท่มากๆเลยอะ เหลือแค่คนเดียวนะคะ เขาจะเจอหรือไม่ เขาจะฆ่าได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อีกคนนึงอยู่ไหนอะ หลบดีๆนะ เหลืออีกตั้งหนึ่งนาทีครึ่งแน่ นายจะรอดไหมเนี่ย innocent เพียงคนเดียว <laughs> โหย ตอนแรกเราก็ อ้า ถึงแล้ว โอ้โหย Oh my gosh <laughs> แพ้ค่ะ นายทำดีแล้วนะ <laughs> เราก็แบบเหมือนโดนหลอกอ่ะ เราก็แบบ เฮ้ย คนนี้ปะวะ ไม่แน่ใจเสื้อมันมีแบบสองสีใกล้ๆกันนะคะ เลยไม่กล้ายิง โคตรแย่เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับ Murder Mystery นะคะ ถ้าเกิดน้องๆชอบนะคะ อยากพี่ขวัญเล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ หรือว่ากดไลค์พี่ขวัญนะคะ ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่ขวัญก็จะมาเล่นต่อให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ